ไปกันต่อปะไปต่อปะไอ้เหี้ยกูขาเจ็บคอหมดแล้วไอ้เหี้ย
ต่อสิวะ กำลังพูดพูดอยู่
ทุกคนอัปเดตใหม่
เออ
sniper
อัปเดตใหม่มันซาดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะกูว่ากูไม่ได้พูดนะเมื่อกี้แต่มันมาหันมายิงกู ไอ้สัส
ไอ้นั่นไงไอ้ตัวไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
นั่นน่ะดิ
หรือว่าเพราะกูกระโดดวะกูกระโดดหลังก็หลังเก้าอี้แล้วมันหันมาหามึง
กูไม่ได้กระโดดนะเว้ย
กูดู
กูเห็นพวกมึงนั่งกันอยู่สองคนอ่ะ
คือคือกูอยู่นิ่งๆเลยเว้ยเหี้ย
เออกูเห็นอัดอยู่นิ่งเหมือนกันเว้ย
แล้วไม่หันมายิงกูเฉยเลย แบบไม่ได้พูดอะไรเลย
มีเสียงลมไหม
เสียงลม
ไม่มีเลย
เสียงลม
สายลมไง
บทแห่งสายลมเนี่ย
แต่ไอช็อตสุดท้ายเมื่อกี้แม่ง <laughs> สุดจัด
โอ๊ยโอ๊ยไอ้ยี่บุมันใส่ยี่เลยกู
ไอ้เหี้ยมันยิงมั่วแล้วมันโดนกูด้วย เฮ้ยมันรัก
เลี้ยงมันเลี้ยงมัน
เหี้ย
เลี้ยงมันเลี้ยงมัน
เอาเพื่อนเพื่อนต้องดึงแล้วไง
เฮ้ยเพื่อนต้องดึงไง
逃げるんだよー เหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไร
ไอ้ยี่หมามึงไปไกลๆกูดี
ชิบหายแล้ว
มันไปยัง
ยังยัง มันเดินมาแล้ว มันจะจ้วงกูไปเนี่ย มันมันได้ยินกูเลยอะ
ใช่มันได้ยิน
พูดไงเหี้ย
เห็นคนกำลังเล่นรีโพ
What the fuck
เฮ้ยเชี่ยมันหายไปแล้ว
อยู่ดูแล้ว มันไปนู่นมันไปห้องทางขวากู
เสียงอะไรอะ
มึงตรงมึงตรงไปก็ได้
เสียงอะไรอะ กูได้ยินเสียงเด็กร้องอะ ไม่ชอบเสียงนี้เลยอะ
กูไม่ได้ยินวะ กูไม่ได้ยิน
กูได้ยินเบนมึงหลอนมึงหลอน
กูไม่ได้ยิน
กูกลัวแล้วนะ
มึงมึงได้ยินคนเดียวไอ้เหี้ย
มึงหลอนเป็นคนเดียวไม่ ไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยมันกลับไปห้องเดิมแล้ว
เย่
ระวังระเบิดนะไอ้เหี้ยถัง
ที่เวลหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
มือหนึ่ง
รถเข็นอยู่ไหนรถเข็นเอารถเข็นมาดิเดี๋ยวระเบิดเข็นมาใส่ เดี๋ยวระเบิด
นี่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 
ไอ้โง่เอ้ย
<laughs> นี่ไงกูรถเข็นมาให้แล้วอ่ะ
เออแมนชั่นนะ เฮดแมน
จะเจอตัวเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
เดิน ดอง stamina ไว้
อืมทางกลับที่อันตราย
เอ้ยแต่ว่าไม่เห็นตัวอื่นเลยนะ
นั่น
เดี๋ยวก็เหมือนรอบมันละ
แปลกๆแค่นี้
จู่ก็มีตัวเฮียอะไรเดินขึ้นมาแล้วก็ระเบิด
โอเคไอ้เฮียกูรู้แล้วตัวอะไร
ของแตก
โอ้พี่ยักษ์
เจี๊ยบ
มันจะโดดเราหรือวะ
ตัวขึ้นมาแล้วปะ
แม่งไม่ไปด้วยเหี้ยไปมาแล้ว มันเห็นวะมันมีตานี่หว่า จิ้มตามันดิ
จับไม่ได้
จะมาทำไม ไอ้ควาย
โอ้ย ไอ้เหี้ย เรียบร้อย
ไอ้สัส
แอบกลับบ้าน
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไปจิ้มตาวันนี้
ไอ้สัส
หยุดนี่คือการปล้น
อย่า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 เดี๋ยวกูตาย
เฮ้
โอ้
ยไอ้เอฟไอ้เหี้ยโอ
ยโอ้ ยโอ้ย้ ใครตายอ่ะ
ไอ้เอกตาย ไอ้เหี้ยมันจะใช้เวลากับช็อตนานเกินเวลา
อันไหนไปซื้อมาบ้างวะอันนี้เป็นหนึ่งโอเค
stamina ไอ้เหี้ยแล้วใครเอาอันนี้กูไปอ๋อนี่อันนี้ของกูไอ้เหี้ย
รอน้ำหนามด้วยเหรอ
เจ็บใช้ยังว่าเลือด กูซื้อไปให้อันหนึ่งอะเลือดอะ
โอเค
อ่ะของ F เหรอไอ้เชี่ยกูเผลอกดใช้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ใช้มั่ว ไอ้เหี้ยนี่ใช้ของคนอื่น
F ไอ้เหี้ยกูให้กูให้
ไม่เอาอีก
ไอ้กูจะไประเบิดมึงไอ้เหี้ย
คนสู้ แต่ stamina กูหายอ่ะไอ้เหี้ยที่กูซื้อมาใครเอาไปวะ
เป็กมากมั้ง
ไปแล้วเอาแหละ ระเบิดนี้จะได้ใช้หรือไม่
เอาละ
เอาระเบิดหลุดมือ
ระเบิดมือติดเรียบสี่
เอาเฮ้ย
โอ้
คนไอ้เฮ้
ไอ้เหี้ยเลย
ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ได้ใช่ไหมโอ้ย
โอ้ย laser beam เตะกู โอ้ยโนมแท้
โดนโดนโดน โดน
โอ้ยแล้วกูติดกูติดกูติด
โดนโดน โดน เออเออ
ไอ้เหี้ยกูติดช่วยกูด้วยกูติด
เออมันโดนตามกูเต็มเลย
กูหลุดแล้ว
เกี่ยววุ่นวายเยอะวะ
เออเออเออโดน
กระโดดกระโดด กระโดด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 
โอ้ยโอ้ยมันตามกูเต็มเลย
ไปเลย เออ กูกูกูจับให้อยู่เอฟกูจับให้อยู่ เออ โอ้อาจกูเมาอาจ โอ้อาจกูเมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันเหี้ยไปแล้ว
อาจกูเมาแล้วอาจ โอ้อาจกูเมา โอ้อาจเมา
เหี้ย ไอ้ลิงเลยกู
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โอ้
ที่ยิงไม่เลิกเลย
เหี้ยเหี้ย
อันนี้
ว่ากันว่านัดแรกจะไม่โดน
ต้องมีนัดที่สองตา อะไรเลือดมอนจะบวกสามสิบห้าเลย
คืออะไร
กับอะไรวะคิกแบ็กอะไรไม่รู้เมื่อกี้อ่านไม่ทัน
เที่ยววะ ไม่ทำเหมือนกัน
เสียง ด้านหน้าด้านหน้าเลย
เปิดดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เออวินวิน อะไรโอ้ย
อะไรอะเฮ้ย
ดึง
โอ้ย
ดึงดึงกูดึงกู
ดึงกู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 
โอ้ยไม่ได้
ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ที่มันเฮียเลยวะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอะ
มันมันไปแล้วอ่ะ
แล้วเทหัวเอฟมัน มันตายแล้วหรือเปล่า
เสร็จ
นี่ไงอย่างที่เอฟพูดเลย
ว่ากันว่านัดแรกจะไม่โดน
นัดแรกมักจะไม่โดนแต่นัดที่สองแม่งโดนมึงดูดิ
อย่างไรวะเออตัวอะไร เออ
เสียงข้างหลังไอ้เหี้ย
เออ เออ อยู่ข้างหลัง
ปิดตู้
ใครล่วงลงไป มันพ่นควันมันพ่นควัน มันเปิดประตู
เด็กเขี้ยเปิดประตู
ตายก็จะลูกโป่ง ไปได้เลย
ทางนี้ดีกว่าวะ น่าจะเชื่อมกันนะ
เออเออ
ตัวอะไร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 
เฮ้ยไอ้เชี่ยดูด
เอ้ย ยิงยิงดิดึงกูดึงกูดึงกูดึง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 
โป่งเต็มเลย
อุ้ยสายจุแซ่บๆเลย
กูก็ซื้อมาเหมือนกันหายเหมือนกัน กูได้สเต็งวันหนึ่งอะ
เรียวหกเรียวเจ็ดนี่แหละ นรกแล้ว
เสียงอะไรวะอย่าตกใจ
มันจะมีหน้าประตูอีกเนาะ
หนีแล้ว
หลอนแล้ว เฮ้ยนี่ไงของใหญ่หนึ่งชิ้น เฮ้ย ไม่มีหลอดอะไรด้วยวะเนี่ย โหนี่ขนาดใช้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ยกไม่ไปเลยอ่ะ
แล้วมีอะไรอ่ะใช้กับอะไรอ่ะ
เออว่ะ <laughs> เออว่ะ กูก็ว่าทำไมยกไม่ไปวะ
กูไม่ใช่กับอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้เสียดายเหลือเกิน
หลัง อ๋อ F นี่หว่าไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ เอ้ยชิ
เออ
ยกไป
จริงจริงจริงเออไอ้เหี้ย
โอ้ shit
โอ้ยโอ้ย
ไม่ชอบเหี้ยเลย
มึงไปทำอะไร
กูแค่จริงๆใส่มันไอ้เหี้ยมันข้างเลยเลย
เอฟกดปุ่ม F กดปุ่มกดปุ่ม
เดี๋ยวกูกดให้
กดปุ่ม
โอ้ย shit
ไอ้เด็กเวร
ของมันจะพังหมดแล้วนะเว้ย
มันจริงๆอ่ะ มันข้างมันข้างนี่เลย
โอ้ยเฮีย อีป้ามาด้วยเฮียอ้าว โอ้ย